Hello วันนี้นะคะ จะมาพูดเรื่อง how to การใช้ชีวิตให้ลื่นไหลไปตามโฟลของซอสนะคะ ใช้ชีวิตยังไงดีนะคะ อย่าไปต้าน อย่าไปฝืน อย่าไปขืนนะคะ ทุกคน ลื่นไหลไปเลย ปล่อยไปตามโฟลเลย เบาสบายนะคะ เนาะ ใช้ชีวิตแบบ เหมือนแบบกำลังแบบเดินเฉิดฉายมารับของขวัญนะคะ ในทุกๆวันในทุกๆ moment นะคะ เราจะได้ enjoy กับระหว่างทางได้รัวๆเลยนะคะ จะได้มีของดีมีข่าวดีเข้ามาอีกรัวๆเลย แล้วเราก็จะได้ชื่นชม appreciate กับสิ่งที่เราแบบ allow ให้ตัวเองเนาะ หรือว่าอนุญาตให้ตัวเองได้ลื่นไหลไปตามกระแสของซอส หรือว่า flow ต่างๆนะคะ ที่มันไหลลื่นแบบราบลื่นอยู่แล้วเนาะ แล้วก็สนุกสนาน enjoy moment นะคะทุกคน เราจะได้แบบใช้ชีวิตแบบไม่จมไม่ติด stuck กับแบบเฮ้ยเหตุการณ์อะไรข้างหน้าที่เข้ามาเราก็สามารถที่จะ flow แล้วก็ลื่นไหลไปได้นะคะ enjoy ไปได้ในระหว่างทางเลยนะคะ มีอะไรเข้ามาก็ มองทุกอย่างเป็นในมุมของปัญญานะคะ จูนซอสมองภาพกว้างนะคะ เราจะได้แบบใช้ชีวิต flow นะ หายใจโล่งโปร่งสบายนะคะ วันนี้จะบอกว่า <laughs> ตลกมากเลยนี่เรามาทำอะไรกันเนี่ย ลื่นไหลไปตาม flow ของซอสเหมือนกันนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้ดูด้วยนะคะ นี่ดูคุณครูแอบดูคุณครูกำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดู นี่คุณครูน่ารักไหมทุกคน นี่ก็แบบฉันมาทำอะไรที่นี่
มาทำอะไร
เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บ นะคะ ดูสิคุณครูน่ารักไหม
นะว่าเดียอย่าพึ่ง
น่ารัก น่ารัก สวยมาก สวยมาก แสงสวยมาก นี่เดี๋ยวเอาบรรยากาศให้ดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเอา moment แบบ มาให้ดูเลย น่ารักมาก ดูคุณครูแต่งชุด
ท่าเหมือนว่าเดียยากสุดท่าเนี้ย
อะไรนะ เฮ้ย อันนี้ท่าใหม่ นี่เรากำลังแบบว่า นางฟ้าบอกว่าสวัสดีค่ะ
กูมาทำอะไรที่นี่
จูนซอสมองภาพกว้าง น่ารักจังเลย
เดียไปถ่ายตัวเองก่อน
อะไร ถ่ายให้ดูเลยว่าแบบเบื้องหลัง
มันตลกอ่ะ
เบื้องหลัง ดู ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> น่ารัก น่ารัก
อันนี้ท่าตรงไหน
เดี๋ยวกลับกล้องอ่ะ ให้ดูไปด้วยกัน ดูท่า ดูท่า แล้วดูช่างเขาแบบ ตั้งใจมากเลยทุกคน ตั้งใจถ่ายมากเลย แอบให้ดูห่างๆ เดี๋ยวคุณครูกำลังถ่ายรูปอยู่นะ เสร็จแล้วเหรอ
เย้
เย้
ฉันมาทำอะไรที่นี่
<laughs> นี่ไงเราก็ลื่นไหลไปตามโฟไง
มันก็ตลกเลยเมื่อกี้แบบขำแบบเป็นชั่วโมงอ่ะ
ว่าฉันว่าทำอะไรที่นี่อ่ะ
กูขำอยู่นานมากเห็นเจ้าวาเดียถ่ายรูปอ่ะ
ว่าอยากแต่งตัว อ้าวลูกแล้วลูกโม่งงมากเลย
มองถึงมองมองถึงมอง
แล้วท่าอะไรแต่ละท่าเนาะเดี๋ยวรอดูรูปเดี๋ยวรอดูรูปเนาะ
เฮ้ยตลกอ่ะมันต้องฮาแตกแน่เลย
เดี๋ยวเขาจะทำแล้วดูเราต้องใส่อะไรนี่มันชุดอะไรชุดชาวทิเบต
ชุดกันหนาวไงลูกเนี่ยหนาวเขาหนาว
สวยเนาะชุดสวยเนาะ ดูสิ
นักทุกคนเลยดูตลกไหมเมื่อกี้ยืนถ่ายอ้อล้ออ้อล้อ อย่างฮา
เราก็แบบว่าให้เราพนมมือให้เราพนมมือกับพระอาทิตย์ด้วยนะเพื่อจูนซอสใช่ไหมเราก็ถืออุปกรณ์ของเขาน่ารักมาก
แล้วยืนขำ ได้ข่าวว่ามา ดูวิวแต่นี่เรามาทำอะไรกันนะ
งงมากเลยอ่ะแบบตลกมากเลยอ่ะแบบ
ถ่ายรูปด้วยกัน
เย้
โอ้ยตลก
น่ารักอ่ะ
ไป
น่ารักมากแล้วก็นึกว่า
บ๊ายบายเป็นซีนสั้นๆ
พศจีนที่ไหนอ่ะ เย้อันนี้ก็แวะเอาบรรยากาศมาฝากเนาะ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันเองไหม
ใช่
ไป
เอ้ยน่ารัก
รักทุกคนเลย
แต่ชุดมันก็สวยดีนะคุณครูแบบดูสิให้ดูแบบ
ม งถึงมงถึงมง
ให้คุณครู ดูชุดไหม
ฮะ
ดูชุด ให้คุณครูดูให้คุณครูอันนี้คุณครูจะรำมวยละ
มงถึงมงมงถึงมง มงถึงมง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อะไรอ่ะ
<laughs> น่ารักดีนะคุณครูดูดิ
ตลกว่ะ
น่ารักไม่น่ารักน่ารักมากน่ารักมาก มาดู เราก็จัดเต็มแล้วจะบอกว่าแมวอ่ะโอ้ย
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อนดีกว่าวัน่นี้จะถ่ายรูปอีกไหมเนี่ย
นี คุณครู
เอามา
เผื่อคุณครูพูด ลูกเล่นกับแมว
เจ๊ก็ทำอะไร ถ่ายกับแมวไป น่าเอาแมว
บี ถ่ายรูปกัน
อย่ามายุ่งกับฉัน ดู
เอ๊ะ
น่ารักอะลูกอุ้ยน่ารักอ้าวซูมแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
ถ่ายรูปกัน เฮ้ยเราจะลงแล้วอ่ะ
มันซูมอ่ะมันซูมเองอ่ะแป๊บนึง
ขอกอดหน่อยนะคะ
อ้าว เป็นไง
น่ารักอ่ะ
แล้วดู
อุ้ยตัวนุ่ม
กูมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ลูกแล้วเมืองทิเบต
แล้วตอนที่เขาแบบว่าจับใส่หมวกให้เราอ่ะ
ฮามาก
ก็ปึกปักแล้วก็ชุดแบบเหมือนแบบ
ดูดิโอ้โห
เหมือนอยู่ๆก็คือแบบ มาทำอะไร
โอ๊ย ตลกอ่ะ สะดุดแมวก็มา เป็นไงลูกมงถึงมงมงถึงมงปะ น่ารักไหมลูก สวัสดีชาวโลกฮัลโหล วันนี้ฝากคอนเทนต์แพงๆเนาะจำไว้เลยว่าลองสิ่งใหม่ไปเลยนะสนุกสนานไปกับมันแล้วก็ลื่นไหลโฟไปกับมันแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยโลกใบนี้เนี่ยมีเรื่องตลกเนี่ยให้คุณได้เก็บเต็มไปหมดเลยคุณจะขำไม่ทันเลยคุณจะหัวเราะไม่ทันเลยเข้าใจปะนั่นแหละจำไว้เลยนะว่าเนี่ยเวลาคุณอยู่ในโฟลของ จูนซอสเนี่ยเวลาคุณจูนซอสเนี่ยก็จะมีแต่อะไรลันลาลันลาสนุกสนุกนะลูกนะแล้วก็อย่าลืมเก็บมุกตลกในแต่ละวันด้วยนะจ้าวันนี้เพจกูบอลมารีนไฟก็ฝากไว้ในรักทุกคนเลย อ่ะ อุ้ยน่ารักมาก โอ้ย ไอ้ยา ได้ดูอ่ะ
น่ารักอ่ะตัวจิ๋วนึง
ดู ดู แล้วเรามาทำอะไรกัน <laughs> โอ้ยตลก
โอ
ไปแล้วไหม้ไปแล้วไหม
มีไก่มีมังกรมีอะไรนี่ไง
เราถ่ายรูปกันมาดีลูก โอเค
เย
บ๊ายบาย
้
ไว้ไลฟ์อีกลูกวันนี้วิวสวยมากแพงๆทั้งนั้นเลยแต่อยู่ๆก็คือแวะมาถ่ายรูปงง โอ้ยโคตรด่า รักลูกไปแล้วนะ
เย้ อันนี้
ชอบไอ้กระปุกเขาอะ
ก็เห็น